ตรงสายแป๊บนึง วัดไปดีวัดไปดี
สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาออกหมาย ตกปลาครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ก็ เรามาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้จะได้ตัวหรือว่าจะแห้วนะครับ เตรียมตัวไปรับชมได้เลยครับผม โอเค วันนี้ผมก็จะมาตกแถว นครนายกนะครับ แถวแถวเจดีย์ทองดอนยอประมาณนี้นะครับ ก็ตกใช้หนอนยางนะครับ ไม่ใช่หนอนยาง กบยาง ขับไปตามข้างทางเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม
ตัวแรกวันนี้จะได้ตอนไหนครับ นี่น่าจะเป็นบ่อสาธารณะนะครับ ตีไกลมากเลยรอกตัวนี้ชอบมาก ไม่มีปลาช่อนเลยเหรอ ถามจริง มีแต่ปลาหมอขึ้นเหรอ เงียบเลยแห้วแน่เลยวันนี้ ไม่มีจริงนะ ลองเดินไปตีเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกัน โดนแล้ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ไง บอกแล้วต้องมีสักตัว ช่อนไซส์ประมาณ 3-4 ขีด ตัวแรกของวันนี้โอเคเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ เมื่อกี้ก็ได้เป็น1แต้มนะครับแต้มแรกของวันนี้ เดี๋ยวลองเดินไปอีกบอกแล้วไงว่ามันต้องมี ตรงสายแป๊บนึง วัดไปดีวัดไปดี ตัวที่สองว่ะ ขึ้นมาโอ้ยโคตรอ้วนอ่ะ ดูไซส์ดิ อ้วนมากเลยอ่ะ ต่อกันนะครับเมื่อกี้ก็ได้ตัวที่สองไปแล้ว มาที่เดิมเลย เอาจะได้ตัวหนึ่งไหม เฮ้ย ทันไหมเนี่ย ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ วัดไปดิ ตัวที่สามว่ะ ตัวเล็กอะ เอาไปก่อนแล้วกัน นี่ครับตัวที่สาม ใส่ป๊อกมากดู เปลี่ยนหมายบ้าง นี่ใช้กบยางนะครับ ตกใจเลย โอ้โหบ้านอยู่ในนา ดูดิ โห เงียบจัด ไหนไหม กัดก็ไม่โดน เอาหางไปกินแล้วมั้ง เรียบร้อย เปลี่ยนสีบ้าง สีขาวดีกว่า เมื่อกี้ก็ไปกินข้าวมานะครับ ขออีกตัวหนึ่งดิตัวที่สี่ เอาหน่อยเร็ว โอเคครับ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ ต้องกลับบ้านแล้ว วันนี้ก็ได้ไป3ตัวนะครับ ตัวใหญ่1ตัวแล้วก็ตัวเล็กอีก2ตัว ช่วงเช้านะครับ พอกินข้าวเสร็จแล้วก็เงียบเลย <laughs> วันนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จก็ได้นะ เพราะว่า เป็นมือใหม่นะ ตกมาออกหมายครั้งแรกเลย โชคดีนะที่ยังได้ตัว โอเค วันนี้ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็น คันเบ็ดของแอร์เกียร์ไทเทเนียมครับ รอกเป็น Black Devil Lucifer โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ 3ตัว